วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำให้นะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้บอกได้เลยว่าดีที่สุด เป็นเกรดพรีเมียมที่สุด ใครใช้แล้วจะติดใจตัวนี้เลย สุพรีม เรดออเรนจ์ครีมทาคอ มีส่วนผสมของส้มแดงและกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ แล้วดู packaging เขานะคะ น่าใช้มาก แล้วก็มาดูเนื้อข้างในเขาเลย เขามีความเข้มข้นค่อนข้างของคนที่จะสูง เรามาดูกันว่าทำไมของเขาถึงมีความเข้มข้นกว่าเดิม และมีความเข้มข้นสูงขนาดนี้ เพราะว่าเราต้องการให้ เก็บกับความชุ่มชื้นอยู่บนลำคอของเราได้โดยมีประสิทธิภาพเพราะสมัยนี้ยุคนี้ถ้าใครไม่อยากแก่ก่อนวัยหรือเกิดริ้วรอยก่อนวัยเราสามารถใช้ได้ทุกคน ยิ่งคนที่อยู่ในห้องแอร์มันก็ยิ่งทำให้ผิวของเรานะเกิดริ้วรอยได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สารสกัดจากส้มแดงตัวนี้รับรองได้เลยว่าผิวคอคุณจะเกิดการระหงขึ้นมาทันที แนะนำให้ใช้คู่กันเลยนะคะ อันดับแรกลงแอสตาแซนทีนก่อน เพราะจะมีเนื้อที่เบานะคะ และตามด้วยส้มแดงค่ะพูดไปก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะคะ รอนานไหมคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ บีบครีมตัวที่1นะคะ วอร์มให้เนื้ออุ่นนะคะ เสร็จแล้วทา ดูนะคะ ทาจากไหปลาร้าเรานะคะ ลูบขึ้นไป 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 ลูบขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้ว นวดเบาๆค่ะ ให้ครีมซึมลงไปที่คอของเรานะคะ ตามด้วย นางเอกของเราเลยค่ะ วิธีการใช้อย่าใช้มือควักนะคะ เรามีพายให้ค่ะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ1ช้อน นะคะ ทาลงบนฝ่ามือและวอร์มนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าอุ่นนะคะ แล้วเราก็ทาทับลงไปเลยค่ะ เริ่มทาจากไหปลาร้าเรานะคะลูบขึ้นลูบขึ้นลูบให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็วนจากข้างล่างค่ะ วนเป็นก้นหอยขึ้นไปนะคะ
แบบนี้เลยนะคะ วนให้ทั่วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมใช้กันทุกคนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ